ปีนี้ปีใหม่จะไปไหนอ่ะไม่รู้อะเธอเธอเธอมานี่มานี่เธอเธอมาทํางานสายตลอดนะอะไรนะมาทํางานสายไงอะไรวะนน่ะเราหลานเราจะาเลยเด็ดพาเรืเนี่ยวเลยพาเรอ่องเลยไอ้มาทธเมชันเนี่ยบอกพาพี่หลุยส์เนาะไม่เคารพเวลาเนาะอะไรวะนะไม่เคารพเวลาพาพี่หเปลี่ยนไปเลยตัวแชมเปญดีจ้าบูดเลย ไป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 ทำงานแล้วอย่ามัวแต่นอนที่ทำงานนะไปน,นะอย่ามัวแต่นอนที่ทำงานไปบน,นี้นลนะะเลยเล้วทำไมไอ้แบบง่ายมแบบนี้เน้ะเลยที่งาตที่เลยสเกปเปอร์มาตัวลีเจอร์สี่อ่ะโอ้โห อันเล่าตัวอะไรสิไปทำงานอันเล่าตัวอะไรสิไปทำงานนะคะอันเล่หาหลาดานเหนาใจมาทำงานใสอันเล่าหลาดานเหนาจใจสวยมาทำงานสายนะคะอันเชลมาลีเซาวสวยไม่เคารพเวลาอันเชลมาลีเซาวสวยไม่เคารพเวลานะคะเล่าติชามันเล่เาบ่เนักอะไรสิทำงานไม่ตั้งใจอ่ะเล่าเล่าเดียขามา ตีชามันเลอะบ่เนาะอาศัยทำงานไม่ตั้งใจนะคะเี้ยวมาเมารุเล่ามาไอเป้ไอมันนี่เนยสิอย่ามัวแต่นอนที่ทำงานเล่ามาไอเป้ไอมันนี่เนี่ยบ่เนาะอาศัยย่ามัวแต่นอนที่ทำงานนะคะสมาราชิมมามาททยสกดริวติดเต็นารีชิบารสมารุดูทยสกรเตตาร์เตันส่วนเนาะก็มามาวันสองสลงมาแคบีบ่เนาะล้วฟีดีบัเอด้บ่ไหมอาลุ่มไหมจ้า